วันนี้เป็นวันที่ฝนตกทั้งวันแล้วแอดก็จะต้องเอาต้นกล้ามาหลบฝนนะคะ ไม่งั้นต้นกล้าที่เพิ่งเกิดจะจะเกิดการเน่าและเสียหาย แต่วันนี้จะพามาดูอันนี้ก็คือถาดเพาะปลูกผักสลัดนะคะ จะเห็นว่าบางหลุมเนี่ยมันไม่งอกเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำการย้าย กล้าที่มันเกิดในหลุมอื่นมากกว่าหนึ่งต้นมาไว้ในหลุมที่มันไม่เกิดนะคะ สำหรับกล้าเนี่ยก็น่าจะเป็นผักสลัดสีเขียวหรือกรีนสลัดเนาะ แล้วแอดน่ะสับสนนะคะ ตอนแรกคิดว่าอันเนี้ยคือกรีนโอ๊ก เพราะว่า งงที่อัตราการงอกของเขาเนี่ย มันน้อยกว่าอีกอันหนึ่งก็เลยเข้าใจผิดสลับชื่อกันนะ พอมาดูที่ต้น ต้นผักของเราเนาะ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือผักสลัดสีเขียวนะคะ แต่มันไม่ค่อยงอกเลยอะ ซึ่ง ซึ่งเนี่ยแอดสงสัยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาช่วยให้เขาเกิดการงอกให้ครบใน หลุมถาดเพาะแต่ละอันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือทำช่วงนี้มันเหมาะเพราะว่าต้นกล้ายังไม่โตมาก และก็เป็นวันที่ฝนตก ก็จะทำให้ความชื้นพอดีคือไม่ร้อนจนเกินไปด้วย ต้นกล้าก็จะตั้งตัวได้เร็วและเราก็จะให้เขาโดนน้ำฝนธรรมชาติมันก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ สังเกตว่าดินเนี่ยมันจะค่อนข้างเปียกเกินไปอันนี้ไม่ดีนะคะ แต่ว่าแอดได้ทิ้งให้เขาโดนฝนไงนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยเอามาหลบ เขาก็เลยดินค่อนข้างจะแฉะค่ะ แต่ถ้าดินแฉะแบบนี้นะในระหว่างที่เราเริ่มเพาะกล้านะคะ จะมีผลต่อทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยเกิดการเน่าและก็จะไม่ค่อยงอกนะคะ ฉะนั้น เวลาเพาะเนี่ยจะต้องควบคุมความชื้นของดินเพาะของเราให้ดีนะคะ แอดน่ะแค่เพาะสี่ถาดเนี่ยใช้เวลาดูแลมากเลยนะคะ มากจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่เราเริ่มเพาะแค่นิดเดียว เวลาเรา เริ่มทำเกษตรเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังนะคะ เราจะเพาะผักแบบเยอะๆเยอะๆแล้วก็จะปลูกเยอะๆ แต่พอถึงช่วงหนึ่งที่ต้องดูแลพร้อมกันอย่างเช่น การไดหญ้า การให้ปุ๋ย การโตพร้อมกัน และก็ช่วงเวลาที่พร้อมกันคือการจัดจำหน่ายนั่นเองนะคะ มันก็จะมีเวลาดูแลไม่ทั่วถึง พอมองไปอีกแปลงหนึ่ง อ้าวก็มีหญ้าอยู่ แปลงนี้ก็มีหญ้าอยู่ คือมันทำไม่ทัน มันก็เลยจะเกิดการแบบว่า เอ่อ มันเขาเรียกว่าอะไร เกินดูแลนะคะ ทุกอย่างก็จะเสียหาย ก็เป็นประสบการณ์ของแอดเลยนะคะ ที่ทำปลูกผักมานานนะ ไม่ต้องทำเยอะหรอกค่ะ สำหรับมือใหม่ที่จะปลูกผักกินเองก็ปลูกน้อยๆนี่ค่ะ อยากกินผักอะไรก็เลือกมาแค่สองชนิดเท่านั้นนะ นอกนั้นก็ไปซื้อเอา <laughs> มันจะดีต่อเรานะคะ แอดก็เนี่ยค่ะทำน้อยๆยังต้องแบบว่าไหนจะบันทึกวิดีโอ ไหนจะเราต้องทำงานบ้าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูแลเขาตลอด เราต้องสังเกตตลอดเลยนะคะว่าเขาเป็นยังไงวันนี้เขาเป็นยังไง ตอนนี้ฝนเยอะไป โดนน้ำเยอะไปไหม หรือโดนแดดเยอะไปนะคะ ยกไปยกมา ก็คือเราไม่มีโรงสำหรับเพาะกล้าโดยเฉพาะเนาะ มันจะคอนโทรลไม่ได้นะคะ นี่เป็น เป็นช่วงที่ลำบากมากเลยนะคะ ก็ตั้ง สิบห้า วันนะทุกคน ถ้าจะให้ดีถ้าใครอยากที่จะปลูกผักได้รวดเร็วนะคะ ก็สามารถซื้อต้นกล้ามาปลูกเลยค่ะ ก็คือจะช่วยลดเวลาไปตั้ง สิบห้า วันเลยนะคะ และก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็คือคนจะนิยมฮิตการปลูกพวกผักสลัดอะไรเงี้ย หรือผักต่างๆในกล่องโฟมนะคะ ก็ถือว่ามันสะดวกดีนะ เพราะว่ามันเกิดแน่นอน เพราะว่าคุณสามารถที่จะคอนโทรลทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นกล่องที่มันยกสูงอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อ สารอาหารที่ป้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็เวลาถ้าพืชผักไม่โดนดินเนี่ย มันก็จะลดพวกโรค พวกแมลงต่างๆได้เยอะทีเดียวนะคะ ก็วิดีโอนี้แอดก็ย้ายต้นกล้าเนาะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะคะ ที่อยากจะปลูกผักกินเองเนาะ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ